น้ำยาขนมจีนตีนจ้าเส้นบุกโอ้ย
อันนี้แก้ว แก้วถั่ว
น่าทาน
น้ำจิ้มในตู้เย็น
สุดๆ
ฮะ
น้ำจิ้มอยู่ในตู้
น้ำจิ้มอะไรในตู้เย็น
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม มากินกัน
แน่นอนดูหนังนอนตื่นมาเปลี่ยนเรื่องหลับต่ออู้หลับดีสุดยอดเลยเนี่ย
สวัสดี ค่ะแม่ขวัญจ้ากินขนมจีน
Jaha, det var det.
อ่ะตลาดเหรอ
ฮะ
ชอบ
Ja.
ตลาด
De kollar på under trappen.
สลัด กระดาษโอ้ รู้เรื่องมาก
บอกส
มาร์กหน้าแล้วก็
วัสดีค่ะฝรั่งมอง
แซ่บค่ะแซ่บ
เอาที่ใส่อู้แสบหน้าเลยขนมจีนมันกระเด็นใส่หน้าหน่อยมาร์กหน้าไง
อะไร อือหือ
อ้าวอ๋อ
โอ้ไม่ต้องเห็นหนูก็ได้
เออ
อยากอาย
เห็นเจ้าของคนละไป
เห็นเจ้าของ
กินคำใหญ่
กินแล้ว อุบาท
กินมีดีมีมารยาท
กินไม่เป็น
Åh.
ขนาดผัวไม่ได้กินเหล้าผัวยังเพลียเลยเนี่ย
เชื่อเลย นอนอยู่เนาะ
อืม
นอนอยู่เนาะ
Oj, no, det.
โอ้ย
นั่งไปเล่นอันนั้นหรือเปล่า
ไม่ฝนตกลงมันเล่นได้ไงมันแฉะมันอะไรเลยไม่ไปอืม
ฝนตก
Tvätta händerna.
วะ
Jag tvättar händerna innan jag. Jag har suttit i din bil.
เนาะ
Jag har suttit i din bil.
หรือภาษาอะไร จะมาล้างไม่ได้ล้างนานแล้วฝนตกก็จะล้างเพราะว่ามัน
คน
น้ำกงน้ำเกลือที่เขาราดถนนอะ กลัวแล้วเป็นสนิม
แบบ จะไปเฮิร์กเบิร์กกี่โมงหญิงจะมากินส้มตำขอจำแวะมาล้างรถ เดินออกไปล้างรถเจ้าของ
อยากเขาได้เลือนฮะ
กูไม่ไปนะเฮิร์กโลก
มิน
Vad här? Var det dill eller?
อ๋อ มันขึ้นเขางอนเย่เย่
Nej. Är det svensk dill det här eller är det specialköpt thailändsk dill för 400 så mycket pengar?
อะไร
สเวน วอลเดย์
เย็น
แต่หน่อยว่าดินไทยเดมีเกล็ดลูกตะกด ไทยไทย
Ja.
ไทยดิน
Nej.
เดมีเกล็ดลูกตะกดดันแทนลูกตะอิงอะทิ้ง
Nej. Han smakar sällan. Han smakar bättre istället.
Smakar
อืม
säkert.
เดี๋ยวสตาร์กันละ
ใครโกรธใคร
นะถามอีอยู่ว่าคงประหลัดหรอมั้ง
อัน ทำงานแล้วก็กลับบ้านนอนแล้วไม่มีใครเขียนเลยปกติที่ว่า
อืมอืม
ที่จะซื้อเนื้อมาเลยเป็นไรคุณแม่ของขึ้น เอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดให้ฟัง
ก็งอนนั่นแหละ
อืม ไม่ มาดูไลน์เหมือนก่อนหน้านี้ไม่มีใครพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยว่าไปบ้านใครอะไรเงี้ย
อืม เพราะแกก็ทำงานอยู่ซานวิเกนใช่ไหมล่ะ
อืม ไม่มีใครคอมเมนต์อะไรนะชวนก็ไม่ไป
อืม
เอาน้ำจิ้มมากินด้วยหน่อย
ป้าเอาถั่วน้อยมาตั้งเลย
เออมันมาตอบ
อ๋อเราเห็นตอนเช้าเห็นไป <laughs> พวกเขาจุดพงจุดพลุอะไรเอาใส่รถจักรยานนะ
ไอแนนก็มีรถที่ไปกิน อีเจี๊ยบ
มี รถกันทุกคนน่ะ
เออ
เออรถกันทุกคนที่ไปกิน
สมน้ำหน้า
เห็นแล้วขำเลย
เอาไปทิ้งเมื่อไหร่เมื่อเช้าเหรอ
เขาพูดก็เอาเศษพงเศษพลุอ่ะใส่ตะแกรงรถ
อืม
ก็คงจะปั่นละไปทิ้งอะไรใช่ไหมล่ะ
ไม่โทรหายายวัน
เพื่อนกิน
Vi tar bort skitsträngen på räkningen.
Alltså.
กล่องลังบงลังเรือ แต่ปายังอ่ะหนูยังฝากพี่น้อยไปทิ้งเลยขยะฝากพี่นิ่มอะไรอย่างเงี้ยไปอ่ะใช่ไหมล่ะเป็นอพาร์ตเมนต์อ่ะ
อืม
อืม อยากมา
Mm.
Mm. Pratade om en fest i Sandviken. Det var ganska roligt. Det var en. Hon ville köpa öl av förut. Hon har ingen körkort.
Mm.
Men de som har varit där käkade hos henne. De har körkort, men ingen som stannar till och städar. Hon fick kasta upp allting på sin cykel och cykla. <laughs> Det var det ganska kul.
อยู่ไทย
คิดว่า
Ja, tillsammans med den här gubben, vad heter han?
Han är i Thai då.
Go back to Thailand
Ah, Carl.
Jo, det brukar han göra varje år. Men hon åkte dit och de träffade inte varandra i alla fall. Kanske bara tillsammans ett par dagar.
Mm.
Hon där med sin mamma.
Ja, det ligger nog på stranden och bara solar då.
Vad sa du?
Ja, han ligger nog på stranden och bara solar då, tror jag.
Mm.
ผู้ชายก็เห็นนะ อืมรูป
ไอ้แท้ เด็กด้วยเหรอ
อืมป้าอดเลยเห็นไหม
อืม ว่าเขาใหญ่ด้วยแล้วแบบเขาไม่มีเสน่ห์น่ะ Har vatten. Det finns faktiskt
ตักแต่ตัวเองนะ
din skumpan kvar.
Nej.
Har vatten.
Ja.
อะไรนะ
ตักแต่ตัวเอง เมื่อวานนี้ยังแย่งกูกินเลยใช่ไหม
เออ
อืม
หูไม่ดีนะ
น้ำ
เนี่ยชอบมากเลยแก้วแบบเนี้ย
น่ะ
เนี่ย
น่ะมีใบเดียวแล้วใช่
แต่ก่อน ย้ายมาอยู่ประเทศได้ใหม่ๆเพื่อนมันซื้อให้เป็นของขวัญ แล้วพอย้ายบ้านแตกที่หายหมดเลย
อืม โค้กในตู้ก็มีนะพี่อะ
ฮะ
โค้ก
จะกินอีกเหรอวะ
ผัวไง
ผมไม่กิน
แล้วแต่
ขนาดบอกให้เอาไปแทนมันซีเดอร์ออกมาเหลือมันยังไม่กิน
ปีที่แล้วหลังจากปีใหม่จำได้ไหมเราก็มาทำยำกินกันนะ
เออใช่
มันรูปมันขึ้นมาไงกับยายจงรักอะไร
อืมของเหลือใช่ไหม
อืม
ข้าวเหลือ กินอะไรพักเผ็ด
เมี่ยงนี่ไงน้ำจิ้ม
จิ้มแน่เลย
น้ำจิ้ม
เผ็ด
ขนมจีนกำลังพอดีอ่ะ
อืม
เรื่องหญิงกินอะไรก็เผ็ดไง
อืม อันนี้ก็อ่อนเกินเนาะ
อ่อนเกิน
อ่อนมันขมอ่ะ เราไม่แรกกุ้ง
Oj. Nej. Inte än eller?
อืม
Nej, inte än eller?
อืมโอเค
อร่อยไหมป้า
อืม
เป็นตาไม่แซ่บเลยอ่ะ
ไม่แซ่บเลยผักทีละต้น
ไม่เส้นอันนั้นอ่ะ ตอนแรกต้มตีน เวลาทำขนมจีนอ่ะหนูจะไม่กินอีกพรุ่งนี้ไงกินก็คือกินวันนี้ใช่ไหมล่ะก็กะว่ามีแค่เราแค่นี้
อืม อืม
ต้มตีนประมาณ15ตีน
อืม
พอดีออบอกพยายามอีกตัด
ยายออทำอะไรเมื่อคืนอยู่บ้านเฉย
เลิกงานบ่ายนี้ที่เขาบอกกับเราอ่ะ
ๆอืม
ทำงานเยอะพักผ่อนหน่อยนะ ยาว5 วัน
อืม
ตั้งแต่คริสต์มาส
ใครเขาเล่น
ไม่ไปอ่ะ
เขาเลิกตั้งแต่วันไหน
เออก็เลิกเมื่อวานนี้ไงที่พี่นายนิ่มกลับบ้าน
อืม
นั่งบอก
ใคร
นิ่ม
เสีย21,000
13,000นางบ้านอ่ะ ไม่รู้คุยกับนาง ก่อนนางไปบ้านไทยอ่ะ
อืมอืม ผักหอมต้นหอมไม่สวยเลยเนาะตั้งแต่แม่
ไม่สวย
วันที่ซื้อมาละ
หนูไปร้านนั้นอ่ะ ร้านแขกตรงนั้นอ่ะ
ร้านใหม่อ่ะ
ต้นหอมเรียวเท่านิ้วก้อยอ่ะ แล้วผักเขาผักไม่เยอะเนาะมันเลยมีแต่แบบว่า
สวยอยู่
สวยอ่ะ
อืม เอ้า นึกว่ามีแก้วแล้วเห็นแก้วสองใบก็ไม่ตักให้
พี่คิดว่าหนูกินแก้วนี้เหรอ
เออ
ไม่น้องแห้งไม่เถื่อนขนาดนั้นใช่ไหม
Kan du dricka ditt egen glas kanske?
Jaha.
อ่า
Va? Vänta.
ก็บอกแก้วต้องเหมาะกับหน้าตาหน่อย นี่ฝรั่งมีโวยวาย
Va?
Va?
Vill du ha? Va?
Ja.
Nej.
Jag vet inte. ถามไม่เคยรอคำตอบ ถามซ้ำทันทีโง่โง่นะ
โทรไปหาพ่อใหญ่น้อย ยังไม่กลับบ้านเลย
อยู่ไหนอะ
<laughs> อยู่บ้านเพื่อน
อ่าอยู่ที่บ้านนั่นแหละหมู่บ้านนั่นแหละ
ปีใหม่ปีใหม่
เออ ยายส่งอยู่บ้าน
แล้วทรงไม่ดื่มเหรอ
ก็ดื่มมาแหละ
ดื่มอยู่บ้าน
เขาก็ไม่ได้ดื่มแบบ
เหมือนตาน้อย
เบอร์ลืมบ้านลืมช่อง
ใช่
หน่อย pappa fortfarande hemma hos kompis så inte kom hem än.
Mm, så.
Firar nyår.
ไอ้นกบอกว่าสงสัยพ่อจะแบบกินยันสงกรานต์
อืม
<laughs> กินเพื่อสงกรานต์ด้วย
เอ้ามันกลับมาแล้วเหรอ
อ้าวมันกลับมาอาทิตย์นึง แล้วมันจะไปทำงานอีก
อยู่ไหนอะภาคใต้
อันนี้จะลงภูเก็ตแล้วหลังปีใหม่
ทำงานเลย
ก่อสร้าง
นึกว่า ไปภาคใต้หาเมียฝรั่ง
ภาคใต้ค่ะเมียฝรั่ง
เด็ก
ค่ะ อืม
อืม
กินแล้วคุณแม่เนี่ย
ราบเนี่ย
ลาบก็หั่นผักเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห เกือบเส้นข้าวปุ้นออกผิดลูก เมื่อเช้าก็นอนยาวเหมือนกัน ตื่นเกือบเที่ยงก็ถือว่าสุดๆแล้ว
นอน4 ชั่วโมงทำมาตื่นมาทำงานมันบ้าแบบ
อือหือ
หยุดจะทำงานอยู่บ้านนะ
ตีนบางตีนอาจจะเปื่อยแล้วบางตีนอาจจะยังไม่เปื่อย
อ้าว
เปิดยังไงรอบบัดนี้
ไม่เคยไม่ล้างเจ๊
มีกับบ่มีประตู
เลี้ยงลูกอีปอบ
ลูกเขานอนนี่ฮะ
ลูกนอนอยู่
แม่ลูกอ่อน ไปทางไหนก็ไม่มีผัวตาม
ก่อนคุณแม่
ชาวบ้านก็เที่ยวหึงไปทั่ว ดีนะไปกับลูกถ้าแม่มันไปด้วยเละ
เละ
เออแล้วมันไม่ไปวะ
เฮ้ย
Hej!
จะได้เคลียร์กันเลย
มา jag ser det.
Ja,
มานั่งยังป้าวัน
bra.
Ja, det är bra.
Varför?
Gott fortsättning.
Hej, hej.
เอาทำไมมันมีผัวล่ะ
กดฟูเชตหนึ่ง
God fortsättning, ja. Ja, det.
เนี่ยหมายถึงเนี่ยทำไมวันนี้มีผัว
Detsamma.
เอามันมาใช้งานจะให้มันพาไปล้างรถ จะล้าง
นึกว่าผัวไม่มานึกว่า
ล้างน้ำเกลือติดรถมานานแล้วไม่ได้ล้างก็เลยฝนตกก็จะล้าง
นึกว่าผัว
นี่นะ
อันนี้ให้ผัวเอาไปล้างเลยวันนั้นผัวทำงานกลางคืน
ไม่เพราะว่าถ้าเกิดเขาไปทำให้เราทุกอย่างเราก็ไม่รู้ไงทำไม่เป็นไง
ในตู้นี้
ไม่เคยขับรถเข้าตรงนั้น
ไม่เคยได้เลย
ขับรถเข้าเครื่อง
อืม
โอ้ตู้ไหน
กูเบื่อไอ้พวกมีแต่ผัวทำให้
ยังไงแก้วอิ๋ว
แค่นี้เรื่องง่ายๆทำไปได้
ก็ไม่เคยไง
ปลา หู หูหน่อย ว่ามันคือถ้วยหน่อยไป
ฮะ มันก็ตักหลายๆรอบ
นี่ไงเอานี่แหละ
ข้าวหน้าเอาชามข้าวมาไม่ได้
น้องวันหน้าพกถ้วยส่วนตัวไหม
เออเนี่ย
ได้มินไม่ได้เขาดำเขาเลย
พลาดเลิกกินออกเข่าดาวเช็ดเหลี่ยวลวงเลย
ตายเลย
เนี่ยก็ไปถามเฮียกินเป็นไงจำเฮียอะไรไม่ได้เลย
อืม
จำอะไรไม่ได้เลยนอกเลย จนขนาดเพื่อนหามส่งบานอะคิดดูพอ ตื่นขึ้นมาไม่พอ
เขาไม่เอา
ตามหาเมียลงเฟซบุ๊กอีก
Ja, ett salladsvatten så. Den där också.
เองได้แก้ว
สู้ฉันไม่ได้ไม่มีใครชวนไปไหนเลย
ตักนมจีนมากิน
Den här kan jag lägga en nudel i.
แล้วเห็นอิ๋วบอกว่า ถ้าฉันไป
อันนี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ไม่เหลือ
เอาใช้ใช่ไหม
ไม่เหลือ
เอา กดอยู่แล้วตอนนี้
โอ้ยแซ่บ